สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องที่ โห เคยทำเอาตลาดทองคำปั่นป่วนกันไปเลยนะคะ กับเหตุการณ์ที่ราคาทองคำดิ่งลงอย่างรุนแรงจนน่าตกใจ เราจะมาถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนั้นกันครับ ว่าเบื้องหลังจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วนักวิเคราะห์มืออาชีพเนี่ยเขาวางแผนรับมือกับความผันผวนแบบนี้กันยังไง โอ้โห และนี่แหละครับ ตัวเลขเจ้าปัญหา ลบไปเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียว ซึ่งอาจจะฟังดูไม่เยอะนะคะ แต่สำหรับตลาดที่ใหญ่และมั่นคงอย่างทองคำแล้วเนี่ย การปรับตัวลงแรงขนาดนี้ในวันเดียว ถือว่าสะเทือนมากครับ แล้วก็สร้างความตื่นตระหนกไปทั่ววงการเลยทีเดียว ทีนี้คำถามที่ตามมาเลยก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆราคาทองคำถึงดิ่งลงแรงได้ขนาดนี้ และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยนะคะ พอเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไปเนี่ย นักเทรดมือโปรเขามีวิธีคิด มีแผนรับมือกันแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เรามาดูภาพเหตุการณ์กันชัดๆ ก่อนนะคะ คือการร่วงครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ร่วงธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นการทะลุแนวรับที่สำคัญมากๆ แนวรับทางจิตวิทยาเลยก็ว่าได้ ที่ระดับ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ซึ่งเป็นเหมือนเส้นที่หลายคนจับตามองแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเอาอยู่ แต่สุดท้ายก็หลุดลงมาค่ะ แล้วสาเหตุคืออะไร นักวิเคราะห์เขาก็ชี้ไปที่ สี่ ปัจจัยหลักๆ ที่ดันมาเกิดขึ้นพร้อมกันพอดีเป๊ะเลยครับ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการเทขายทำกำไรส่งท้ายปี ก็แน่ละครับกำไรมาตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งปี ใครๆ ก็อยากจะล็อกกำไรไว้ก่อนใช่ไหมล่ะครับ อย่างที่ สอง คือสภาพคล่องในตลาดตอนนั้นมันน้อยมาก เพราะเป็นช่วงหยุดยาว พอคนเทรดน้อยแค่มีแรงขายเข้ามาไม่เยอะ ราคาก็แกว่งแรงกว่าปกติแล้วครับ แล้วก็มีเรื่องของเงินทุนที่ไหลไปสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆ ชั่วคราวอย่างบิตคอยน์และสุดท้ายคือความตึงเครียดในเวทีโลก ที่ดูเหมือนจะลดลงไปแป๊บหนึ่งทำให้นักลงทุนรู้สึกว่า เออ อาจจะไม่จำเป็นต้องถือทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากเท่าเดิมก็ได้ โอเค นั่นคือเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลัง แต่สำหรับคนที่เป็นเทรดเดอร์แล้วเนี่ย เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เราต้องไปเจาะกันต่อในมุมของเทคนิคด้วย เพราะการจะเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเนี่ย มันต้องดูทั้งสองอย่างควบคู่กันไป เหมือนเหมือนเราเป็นนักสืบเลยครับ ต้องดูทั้งแรงจูงใจของคนร้าย แล้วก็ต้องไปดูหลักฐานในที่เกิดเหตุด้วย ก่อนจะไปดูกราฟกันเนี่ย ขอแนะนำว่าให้รู้จักกับคำนี้ก่อนเลยครับสำคัญมากคำว่า demand zone หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าโซนแนวรับ มันคืออะไร พูดแบบบ้านๆเลยนะฮะ มันก็คือช่วงราคาที่คาดกันว่า เฮ้ย ตรงนี้แหละจะมีคนรอช้อนซื้ออยู่เพียบเลย เหมือนเป็นเบาะลมยักษ์ที่คอยรองรับราคาที่กำลังร่วงลงมา ซึ่งมันก็มักจะทำให้ราคาเนี่ยไม่ชะลอตัวลงก็ดีดกลับขึ้นไปเลย และนี่คือความพีคของเรื่องนี้เลยครับ อยู่บนกราฟนี่แหละ คือพอมองในภาพระยะสั้นนะคะ โอ้โห สัญญาณทุกอย่างนี้บอกเลยว่าแย่มาก มีแรงเทขายมหาศาล โมเมนตัมเป็นขาลงชัดเจน เหมือนพายุกำลังจะถล่มเลย แต่แต่พอลองถอยออกมามองภาพใหญ่ขึ้น ซูมเอาออกมาดูภาพระยะยาว กลับกลายเป็นว่า เฮ้ย เทรนด์ขาขึ้นใหญ่ๆ เนี่ยมันยังอยู่ดีครับ ยังแข็งแกร่งอยู่เลย เส้นแนวโน้มยังเอาอยู่ นี่แหละครับคือความขัดแย้งที่ทำให้นักเทรดต้องคิดหนักเลยว่าจะเอายังไงต่อ จากข้อมูลที่มันดูขัดแย้งกันเองบนกราฟนี่แหละครับ ที่มันจะกลายมาเป็นพิมพ์เขียวหรือเป็นแผนที่ให้นักเทรดเข้าใช้วางแผนการรบต่อไป เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เขาอ่านสัญญาณพวกนี้แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นกลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้จริงยังไง นักวิเคราะห์เขาก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแหละครับ มาประเมินความเป็นไปได้ว่าสถานการณ์ต่อไปมันจะเป็นยังไงได้บ้าง แล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ จะเห็นว่าโอกาสที่ราคาจะย่อตัวลึก หรือที่เรียกว่า deeper pullback เนี่ยมีสูงที่สุดเลยครับ ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันแปลว่าอะไร แปลว่าเขามองว่า เออ นี่มันน่าจะเป็นแค่การปรับฐานเพื่อไปต่อ ไม่ใช่ตลาดจะพังนะ ส่วนโอกาสที่ราคาจะหลุดแนวรับไปเลย หรือว่าดีดกลับขึ้นไปทันทีเนี่ยมีน้อยกว่ากันเยอะ และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวในวันนี้เลย คนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาไม่มานั่งเดาสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกครับ แต่เขาจะสร้างแผนการที่ชัดเจน เตรียมไว้เลย เพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึก สาม กลยุทธ์หลักที่เขาเตรียมไว้กันครับ มาเริ่มกันที่แผนหลักก่อนเลย ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องอิงตามสถานการณ์ที่มีโอกาสเกิดสูงสุด นั่นก็คือ รอซื้อตอนที่ราคามันย่อตัวลงมาแรงๆครับ แผนของเขาก็คือ หนึ่ง. ตั้งเป้ารอเลยครับที่demand zone สำคัญแถวๆ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ สอง. สำคัญมากคือต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ใช่เห็นราคาลงมาถึงแล้วโดดเข้าใส่เลยไม่ใช่ แต่จะรอสัญญาณยืนยันก่อน รอจนเห็นว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาจริง ๆ สาม. พอเข้าได้แล้วก็ต้องมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่ชัดเจน และ สี่ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือกำหนดจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คิด ถ้ามันผิดทางก็ต้องยอม cut loss ทันทีเพื่อจำกัดความเสียหายครับ สไลด์นี้สรุปแผนทั้งหมดให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะคะ จะเห็นว่านอกจากแผนหลักที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ คือการรอซื้อตอนย่อตัวเนี่ย เขายังมีแผนสำรองเตรียมไว้อีก สอง ทางเลยนะ คือถ้าเกิดว่าราคาดันหลุดแนวรับสำคัญไปเลยล่ะ breakdown ก็จะพลิกเกม เปลี่ยนหน้าไปเล่นฝั่งขายตามโมเมนตัมไปเลย หรือถ้าเกิดปาฏิหาริย์ราคาดีดกลับขึ้นไปอย่างรวดเร็ว quick bounce ล่ะ ก็มีแผนที่จะเข้าซื้อตามน้ำไปเหมือนกัน นี่แหละครับคือหัวใจของการเทรดแบบมืออาชีพจริง ๆ คือการเตรียมพร้อมสำหรับทุกความเป็นไปได้ ไม่ใช่เตรียมพร้อมแค่สำหรับสิ่งที่เราอยากให้มันเกิด จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันทำให้เราเห็นเลยนะครับว่า ในความน่ากลัวของการปรับฐานของตลาดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีโอกาสดีๆ ซ่อนอยู่เสมอ มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าการปรับฐานคือการย่อตัวที่ดีต่อสุขภาพในตลาดกระทิง ฟังดูดีใช่ไหมครับ มันเหมือนเป็นนกลไกของตลาดนะครับ ที่คอยสลัดคนที่ตื่นตกใจ คนที่ไม่มีความเชื่อมั่นจริง ๆ ออกไป และในเวลาเดียวกัน มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่มีวิสัยทัศน์ ที่มองเห็นภาพใหญ่ในระยะยาว ได้เข้ามาเก็บของดีในราคาที่ถูกลงด้วย สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในโลกของการลงทุนที่มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความผันผวน การมีแผนการที่ดีที่พร้อมรับมือได้ทุกสถานการณ์เนี่ย มันสำคัญกว่าการพยายามคาดเดาอนาคตให้แม่นยำเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เพราะบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้ มันแสดงให้เราเห็นชัดเจนเลยครับว่า การเตรียมพร้อม การมีวินัย และการเข้าใจธรรมชาติของตลาด อาจจะเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของนักลงทุนอย่างแท้จริงก็เป็นได้ครับ